ไม่ใช่คนละเรื่อง ก็ยังไม่เคยดูเรื่องเขา อ่ะลองดู อ่านยัง อันชื่อการจะ
สวัสดีค่ะแม่บาย <laughs> แอบดูน้องเน ทำการบ้านค่ะ <laughs> ขอบคุณมากนะคะ แอบดูน้องเนทำการบ้านค่ะ ขอบคุณช่องร้านดวงใจนะคะ อันนี้ซูมอยู่ไกลๆนะคะ เข้าใกล้ไม่ได้เดี๋ยวเขาไม่อยากให้ถ่ายเนาะจ้ะ ไม่ใช่เขารู้ตัว
ที่บ้านนี้จัดการเลย
ดีจ้าเอขอบคุณนะคะ ดูน้องเนทำการบ้านจ้า
โอ้
ขอบคุณ6 ล้านดวงใจนะคะ ทำการบ้านก็ต้องประชุมกันกับเพื่อนๆนะคะ
โอ้ my god
ขอบคุณทุกคนนะคะ ขอบคุณ6 ล้านดวงใจค่ะ ขอบคุณทุกคนที่แวะมานะคะ แอบดูน้องก็ทำการบ้านค่ะ <laughs>
โอเค
เข้าใกล้ไม่ได้เดี๋ยวเขาว่าเอา
แต่ว่าพรุ่งนี้ไอ้หอมมานะ
ทุกเลิฟทุกไลค์นะคะ ขอบคุณน้องนุ้ยจ้า สวัสดีนะคะ
แต่ไม่บอกว่าใหม่แค่นั้น
น้องทำการบ้านอยู่ค่ะ
ได้
ทำการบ้านก็ต้องคุยกับเพื่อนด้วย เพื่อนก็ทำเหมือนกัน ก็เลยมาประชุมทำกันค่ะ
อ๋อ โอเค
แบบออนไลน์
นี่เขาไม่บอก ก็คือเขาต้องไปเขาก็คือต้องกินข้าวกินใช่ไหม
ขอบคุณทุกคนนะคะ
อืม เปลี่ยนแบบตอนแรก2-3วันแรกบอกไปเปลี่ยน2-3วันหลังก็จะ
ใบก็ทักทายน้องนุ้ยนะคะ
5ชิ้น 4
น้องนุ้ยก็ทักทายแม่ใบนะคะ
คือแบบว่า กลัวของหมดไงกันของหมดเอาไว้กินเองหรือเปล่าก็ไม่รู้ รู้สึกว่าเขาไม่ค่อยอยากจะไป อันนี้เท่าไหร่ แต่ว่าคนอื่นคน
ก็ทักทายพี่เอเอนะคะพี่เอเอทักทายน้องนุ้ยพาลุยสวัสดีครับนะคะ ขอบคุณทุกเลิฟทุกไลค์นะคะ ที่แวะมาส่งกำลังใจให้เด็กๆนะคะ
สรุปอ้าวคิดอะไรออกก็บอกใหม่ไปดิเราจะได้หอม อ้าวคิดอะไรออกเปล่าบอกใหม่ไปดิ อืม ก็เดียว
ขอบคุณแม่ใบมากนะคะ ขอบคุณน้องนุ้ยแล้วก็น้องเอเอนะคะ เขาก็จะอยู่แบบนี้จนถึงเวลานอนเนาะค่ะ
สองทุ่มครึ่ง
ก็จะนอน สองทุ่มครึ่ง ค่ะ เพราะว่าต้องตื่นตี 5 <chuckles> ไปโรงเรียนแต่เช้านะคะ พอได้เวลาเขาก็จะมานอนเองนะคะ เขาจะไม่เกินนี้ สองทุ่มครึ่ง จะเข้านอนเลย ขอบคุณทุกกำลังใจนะคะ ที่แวะมาส่งกำลังใจให้น้องเนภูมิแพรนะคะ ขอบคุณทุกเลิฟทุกไลค์นะคะ คนพูดคนคุยก็เจ็บปากนะคะ ปากเป็นแผลร้อนใน <chuckles> กินมะม่วงเยอะไปหน่อย มะม่วงซื้อนะไม่ใช่มะม่วงบ้านเรา ถ้ามะม่วงบ้านเราไม่เป็นไรนะคะ
ลำไยเหรอ
กินมะม่วงซื้อมาทีไรเป็นทุกที แต่ก็อยากกินเนาะ สงกรานต์ชาแนล สวัสดีจ้าน้องเน
พาเพียพาเพลินพระพา
ป้าพา
นอร์เวย์
สวัสดีนะคะ ขอบคุณมากนะคะ แทนเด็กๆนะคะ น้องทำอะไรจ้าน้องทำการบ้านค่ะ โอ้โห เขาไม่รู้ตัวค่ะว่าเราถ่าย
อืม
<laughs> ป้าพา ขอบคุณมากนะคะ <chuckles> เขาเพิ่งจะหันมาว่าเราทำอะไร <laughs>
เน่เอาเท้าลง ลูกหนอน
ลูกนอนสวัสดีค่ะ พี่ลูกนอนเองค่ะน้องเนเหมือนไม่ค่อยเห็นขึ้นไลฟ์ครั้งแรกคนหนาเนาะจากประภา
ทำการบ้านอยู่
น้องทำการบ้านอยู่ค่ะ <chuckles> ทำการบ้านก็ต้องประชุมคุยกับเพื่อนนะคะ แอบถ่ายเขา <chuckles> ขอบคุณมากนะคะ น้องไม่ค่อยขึ้นไลฟ์ค่ะ เพราะว่าน้องต้องไปโรงเรียนเนาะแล้วก็ ไม่ค่อยว่างด้วยเนาะค่ะก็ ยุ่งๆก็ไม่ได้ขึ้นให้เนาะค่ะ ขอบคุณมากนะคะ ทุกกำลังใจที่แวะมาส่งกำลังใจให้เด็กๆนะคะ น้องกิจกรรมเยอะค่ะ ก็ไม่ค่อยจะ
ว่าไม่ได้
ไม่
จะหนักไปทางลงคลิป
ก็เลยลงคลิปอย่างเดียวนะคะ กลับมาบ้านก็หอบการบ้านมาทำที่บ้านด้วย แต่น้อยครั้งค่ะ เพราะว่าส่วนใหญ่เขาจะทำให้เสร็จที่โรงเรียน เขาไม่ชอบเอากลับมาบ้าน แต่ตอนนี้ ขึ้นป.6 แล้วทีนี้งานก็เยอะขึ้นนะคะ การบ้านก็เพิ่มขึ้น เขาก็เลย ทำไม่เสร็จก็เอากลับมาทำที่บ้านค่ะ ปกติก็จะทำเสร็จที่โรงเรียนนะคะ ช่วงนี้
เพิ่งเปิดเทอม
เพิ่งจะเปิดเทอมได้3 วันค่ะ วันนี้วันที่3เนาะเปิดวันที่16ที่16 17ก็หยุดเสาร์อาทิตย์ก็มาเปิดวันนี้ ค่ะ ใช่ค่ะเพิ่งเปิดเทอมค่ะ แต่ก็เริ่มมีงานมีอะไรแล้วเพราะว่าครูเขาจะ เริ่มติวเริ่มสอนพิเศษให้เพื่อที่จะไปต่อม.1ค่ะน้องเขาอยู่ป.6เนาะปีนี้ น้องเขาอยู่ป.6ครูเขาก็แจ้งมาเรื่องติวพิเศษให้อะไรอย่างนี้เนาะค่ะเพื่อเรียนเสริมอะไรอย่างนี้ค่ะ แต่น้องก็ ตั้งใจดีอยู่เนาะค่ะก็ผลการเรียนก็โอเคอยู่ ก็เลย ประเทศนอร์เวย์เดือนหน้าถึงจะปิดเทอมอ๋อค่ะ ก็จะไม่ตรงกันเนาะค่ะ เดือนหน้าถึงจะปิดเทอมขอบคุณมากนะคะที่มาส่งกำลังใจเด็กๆนะคะ ได้กี่นาทีแล้วเนี่ย เอากี่นาทีอะ
แค่
เอาแค่นี้เนาะ เอาเล็กๆน้อยๆก็พอแม่นางฝอยทอง
อ่า
เจวาขอบคุณมากค่ะสวัสดีนะคะมาดูน้องเนทำการบ้านค่ะ <laughs> กำลังว่าจะลง
5 นาที
เอาถ้างั้นขอสัก15 นาทีเนาะ
ยังไม่ได้กดเลย
ให้เวลาเจวาก่อนนะคะ
แล้วก็ของอุ้มเขามา
แอบมองน้องเขาทำการบ้านจ้ะเจวา <laughs> เจเทพก็เจ็บปาก กินมะม่วงเยอะไปหน่อย ก็เลย มาแอบถ่ายเขาเนาะ <laughs> ขอบคุณทุกกำลังใจนะคะที่แวะมาส่งกำลังใจให้น้องหนูเขานะคะ เลิกโรงเรียนกลับมาเพื่อนนี่ติ้งหน่องติ้งหน่องมาก่อนเลยเจ้าตัวยังมาไม่ถึง ค่ะ ที่นี่ปิดเทอมวันที่19มิถุนาอ๋อค่ะค่ะ 19มิถุนาภาษาอังกฤษสวัสดีค่ะ อ๋อทักทายป้าพาเนาะ เปิดเทอม19สิงหานะคะสงกรานต์จะเจวาอ่านว่าสงกรานต์ Channel เนาะค่ะ
ช่องเขาคือพาเปียพาเพลิน
พาเปียพาเพลิน
อืม
อ๋อ ยายเทพสงสัยยายเทพยังไม่ได้ไปจับมือเนาะ เดี๋ยวต้องดูกับน้องเนค่ะว่า จะไปหาเด้อจ้ะ ยายเทพก็เลาะไม่ค่อยเก่ง <laughs> น้องเนเมื่อยแล้วจ้า <laughs> เริ่มเลื้อยแล้วค่ะ <laughs> อีกครึ่งนาทีนะคะเอาสัก15 นาทีก็พอเนาะค่ะ ขอบคุณทุกคนมากนะคะที่แวะมาส่งกำลังใจให้เด็กๆเนาะค่ะ เริ่มเลื้อยเริ่มไปกันใหญ่แล้วเราจับมือกันแล้วจ้า
น่าจะใช่
อ๋อค่ะค่ะแต่ว่ายายเทพไม่แน่ใจเนาะเดี๋ยวยายเทพต้องไปดูก่อนเนาะค่ะ น่าจะยังเด้ยายเทพนี่ อันนี้ช่องใหญ่เลยใช่ไหม
อืม มันมีอันนี้คือช่องที่เขาทำตอนแรก
อ๋อ
แล้วพอดีว่าเห็นแจ้งว่าทำช่องขึ้นมาใหม่เพราะว่าช่องนี้มันมีอะไรติดไม่รู้
อ๋ออ๋อโอเคโอเคเดี๋ยวเธอบอกก็แล้วกัน แต่เทพ จะรู้ค่ะแต่ว่ายายเทพภารกิจเยอะยายเทพ จะไม่ค่อยได้รู้เท่าไหร่เนาะแต่ยายเทพก็จะเป็นคนช่วยดู
เห็นแจ้งมาในคลิปของพี่เน
<laughs> ถ้าชอบเด็กๆเรียนสันว่าค่ะเขาก็ตั้งใจเรียนอยู่ค่ะผลการเรียนก็ ลำดับต้นๆเนาะค่ะ ได้ที่หนึ่งที่สองอยู่ประมาณนี้เนาะค่ะ กับเพื่อนซีเขา
มันปีนี้คุณคือแก
เขาก็ จัดการของเขาเองเนาะค่ะขอบคุณมากนะคะทุกกำลังใจ เดี๋ยวมันจะยาวไปเนาะน้องเขาก็จะเริ่มเลื้อยแล้วเนาะค่ะก็ขอขอบคุณทุกท่านนะคะที่แวะมาส่งกำลังใจให้เด็กๆเนาะค่ะ พี่เทพก็ไม่ค่อยจะสะดวก <chuckles> ก็ จะขออนุญาตลงแล้วนะคะเอาเท่านี้พอเนาะค่ะพอหอมปากหอมคอดูแลสุขภาพด้วยนะคะ
รู้นะดูบุพเพสันนิวาส โอ้โหต้องฟังเสียงมากเลย
โชคดีมีสุขทุกคนเนาะค่ะเฮงๆรวยๆปังๆเนาะค่ะเอาปังๆรวยๆก็ดีเนาะ
เฮ้ยเดี๋ยวขอฟังก่อน
บ๊ายบายนะคะหลานๆที่ไทยใครชอบเรียนป้าส่งเรียนหมดอ๋อดีจังเลยเนาะค่ะ
ครับพบกันใหม่
พบกันใหม่ครั้งต่อไปนะคะ บ๊ายบายค่ะ อ๋อไปแล้วกำลังคุยสนุกว่าซั่นว่า
ถ้าทางเขาน่าจะไม่
<chuckles>